วันนี้กินอะไรดีคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนทำอะไรให้กินเนี่ย ขอโทษนะครับ
เดินไงวะ
พอดีผมไม่ทันได้ระวังอะครับ
ไม่ดูทางไง
นี่คุณมาเดินชนพี่ชายฉันเองนะ ทำไมพูดจาแบบนี้นี่มันหาเรื่องกันชัดๆนะเว้ย
ไม่เอานะพิมพ์ ผมต้องขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับพอดีน้องผมเขายังเด็กอะอย่าถือสาเขาเลยนะครับ
พูดอย่างนี้ค่อยน่าฟังหน่อย
ทำไมพี่ต้องใจดีกับเขาด้วยเนี่ย
พิมพ์จะไปโกรธเขาทำไม พี่ก็ไม่เห็นเป็นไรสักหน่อย
ทำไมพี่ต้องยอมเขาด้วยเนี่ย
ช่างเขาเถอะ ป่ะเข้าบ้านกัน ไปเลย ที่รักผมกลับมาแล้ว คุณเป็นไรอ่ะ
ดูนี่ดิ
ฮะ สายครั้งหนึ่งหัก 5,000 เนี่ยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันหักเยอะขนาดนี้ หักครั้งหนึ่งตั้ง 5,000 พี่สายไป2 ครั้ง นี่มันหักเป็นหมื่นเลยนะ เงินเดือนพี่ 20,000 ไม่ใช่ 200,000 นะ นี่มันจะโหดเกินไปแล้วนะ
พิมพ์ก็ใจเย็นๆ ส่วนที่รักอ่ะไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวผมไปคุยกับเจ้านายของคุณให้
อะไรนะ พี่จะไปคุยกับเจ้านายของพี่ฝนเหรอคะ เหตุการณ์เมื่อกี้ เราไม่ผิดพี่ก็ยังขอโทษเขาเลย แล้วนี่พี่กล้าไปหาเจ้านายของพี่ฝนเหรอ
งั้นพี่ไม่ไปละ ที่รัก ผมว่าคุณไปลาออกจากงานเถอะ เงินที่เขาหักไปอ่ะถือซะว่าทำบุญทำทานได้แล้วกันนะ
ค่ะ
ผมไปเตรียมกับข้าวให้คุณนะ อย่าคิดมากล่ะ
พี่นะพี่ ยอมคนอะไรง่ายขนาดนี้ ไม่เป็นไรนะคะพี่ฝน
นี่คุณเป็นผู้จัดการบริษัทนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วนายเป็นใคร เข้ามาทำไมไม่เคาะประตู ไม่มีมารยาท
ผมรู้จักมัน วันก่อนผมเดินชนมัน มันรีบขอโทษผมใหญ่เลย
จริงเหรอ
หัวเราะกันเสร็จหรือยัง ถ้าพวกคุณหัวเราะกันเสร็จแล้วอ่ะเรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน
แล้วมีเรื่องอะไรอ่ะ ว่ามาสิ
นี่เป็นสลิปเงินเดือนที่คุณออกให้ภรรยาผมใช่ไหม
อ๋อ ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็สามีของคุณฝนนี่เอง มาก็ดีละ ฝากบอกคุณฝนด้วยนะคะ ว่าอย่ามาทำงานสาย มาสายเนี่ยมันไม่ดีนะคะ
ผมเข้าใจ ว่าการมาสายมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่นี่ภรรยาผมมาสายแค่2 ครั้งอ่ะ คุณหักเงินเขาไปตั้ง 10,000 บาท แบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
คุณนี่กล้าหาญขึ้นมากเลยนะเนี่ย
หุบปาก เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคุณ
เอาละค่ะ เรื่องมาสายเนี่ย ถ้าโดนหักเงินก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว บริษัทที่ไหนเขาก็ทำกันแบบนี้
มาสายหนึ่งครั้ง หักไป 5,000 บาทเนี่ยนะ บริษัทดีๆเขาไม่ทำกันหรอกคุณ
ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่ ฉันจะทำยังไงหักเท่าไหร่ มันก็เรื่องของฉัน
ถ้าอย่างนั้น แสดงว่าคุณยอมรับแล้วสิว่า คุณหักเงินภรรยาผมไปจริงๆอะ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม นายมีปัญหาปะ
ไม่มีอะไรหรอก ผมก็แค่มาขอให้คุณ คืนเงินให้ภรรยาผมแค่นั้น
แล้วถ้าไม่คืนอ่ะ
ผมจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องกรมแรงงาน
จะฟ้องเหรอ แล้วจะเอาหลักฐานอะไรไปฟ้องเหรอจ๊ะ
นี่ไงหลักฐาน
นี่นาย
แอบอัดเสียงนี่
ผมก็แค่มาหาหลักฐาน ที่ภรรยาผมถูกพวกคุณเอาเปรียบ อย่าลืมนะ ว่าบ้านเมืองมีกฎหมาย ไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ เจ้านายที่ดี ก็ต้องมีความเมตตา เห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่เอาเปรียบแต่ลูกน้อง ส่วนคุณ เป็นลูกผู้ชาย ก็ต้องหัดให้เกียรติคนอื่นซะบ้าง ที่ผมยอมขอโทษคุณ ทั้งๆที่ผมไม่ใช่คนผิดเลยอ่ะ นั่นคือการให้เกียรติ ไม่ใช่ว่าผมกลัวคุณ และถ้าไม่อยากให้เรื่องมันยาวอ่ะ โอนเงินคืนให้ภรรยาของผมด้วย